สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรารายการ OPengHong
เก็ท Rider
Get Rider ซึ่งเป็นรายการที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ครับ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่จากทางบริษัท เอ พี Honda ครับมาแนะนำนั่นก็คือเจ้า
เจ้า Honda CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์
สำหรับรถรุ่นนี้มีฟีเจอร์ที่โดดเด่นเป็นตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับรถรุ่น All New Honda CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็เป็นรถสปอร์ตสายพันธุ์แข่งระดับ master นะครับเป็นรถนำเข้าจากต่างประเทศ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง สี คือสีแดงดำแล้วก็สีดำครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะนะครับ สอง สูบ สี่ วาล์วนะครับขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับก็ขนาดเครื่องยนต์ก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับน้ำหนักเบา โซ่สูบทำด้วยอลูมิเนียมนะครับตัวนี้น้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดี ส่วนลูกสูบก็เคลือบนะครับโมลิบดีนัมลดแรงเสียดทานนะครับทำให้การทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ส่วนการระบายความร้อนครับก็ระบายความร้อนด้วยน้ำครับมาดูโครงสร้างของตัวรถกันบ้างนะครับรถรุ่นนี้ครับก็จะเป็นแบบเฟรมถักนะครับน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน ส่วนแฟริ่งนะครับก็เส้นสายจะเฉียบคมปราดเปรียวรูปลมครับตามหลัก aerodynamic ครับมาดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะครับก็เริ่มกันที่โช้คเลยนะครับก็เป็นโช้คแบบ
ครับผม
upside down โช้คหัวกลับ
อืม
นะครับก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับตัวนี้
ใช่
นอกจากนั้นก็ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง
ครับผม เป็น เอ บี เอส ด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับผม
ทั้งหน้าและหลังเลยนะ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับ
โช้คหลังนะครับจะเป็นโช้คหลังขนาดใหญ่แบบ Pro-Link นะครับตัวนี้นะฮะก็ให้การขับขี่นุ่มนวลการทรงตัวก็ดียิ่งขึ้น
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ที่พิเศษเลยนะครับสามารถปรับความแข็งได้ห้าระดับ
ห้าระดับ มันดียังไงบ้างพี่
ครับก็คือสามารถปรับนะรองรับน้ำหนักของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนได้ด้วยนะครับตัวนี้
อ๋อ ครับดีมากเลยฮะ
นะครับ
อ่าในส่วนของสวิงอาร์มบ้างครับพี่ครับ
ครับสวิงอาร์มนะครับก็เป็นสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็ให้ความแข็งแรงน้ำหนักเบาและที่สำคัญครับเหมือนกับรถบิ๊กไบค์เลยครับตัวนี้ไฟหน้าคู่แบบ แอล อี ดี นะครับสองชั้นแบบ Double Layer นะครับนอกจากนั้นก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายก็ยังเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับตรงนี้
ครับในส่วนของแฮนด์บ้างครับพี่ทีฮะ
ครับก็เริ่มกันที่คันเร่งครับตัวนี้ก็ก็เป็นคันเร่งระบบไฟฟ้านะครับก็ทำให้เครื่องยนต์นะครับตอบสนองแรงบิดของผู้ขับขี่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีระบบนะ slipper clutch นะครับที่ช่วยป้องกันการล้อล็อกขณะเปลี่ยนเกียร์ด้วย
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีระบบพิเศษอีกหนึ่งอย่าง
อืม
นะคือระบบ Quick Shifter
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับช่วยควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกำคลัตช์ครับครับสำหรับหน้าจอเรือนไมล์ของรถรุ่นนี้ครับก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับถอดสไตล์แบบรถแข่งมาเลยนะครับก็ มีฟังก์ชันครบครัน
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์
ครับ
นะครับ นาฬิกาบอกเวลา
ครับผม
การตั้ง trip A trip B
ครับ
นะก็มีบอกหมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วนอกจากนั้นครับรถรุ่นนี้ยังพิเศษนะตรงที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมดด้วยกัน
อืม
นะครับ
โหมดอะไรบ้างครับพี่
ครับ เริ่มแรกเลยครับ เริ่มที่โหมด Comfort นะครับ ตรงนี้จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นโหมดที่ขับขี่ง่ายๆครับ
ครับผม
สบายๆในตัวเมือง
อืม
นะครับ แล้วก็โหมดที่สอง นี่ครับเป็นโหมดสปอร์ต
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับและโหมดสุดท้ายเป็นโหมด Sport Plus นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความดุดันแบบเหมือนกับรถสไตล์รถแข่งเลย
เหมือนเราแข่งในสนามเลยแบบนี้นะพี่นะ
ใช่ครับผมให้อารมณ์ที่แบบว่ามันสุดๆเลยนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับมาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างนะครับ เป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับ จุได้ถึง สิบสี่จุดห้า ลิตร
โอ้โห
นะครับ
ใส่ได้เยอะมากนะฮะ
ใหญ่มากเลยครับผม แล้วก็เบาะนั่งครับก็เป็นแบบเบาะสองตอนนะครับ แยกผู้ขับขี่กับผู้ซ้อนอย่างชัดเจน
ครับสำหรับเจ้า ซี บี สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นี้นะครับผมเป็นรถแบบเกียร์สปอร์ตนะครับผม หก สปีดนะครับผมสูงสุดถึง หก สปีดเลยนะครับให้อารมณ์นะครับเหมือนรถที่เรากำลังแข่งในสนามจริงเลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ Gift Voucher มูลค่าสูงสุดถึงสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทห้างOPengHongทุกสาขา หรือช่องทางการติดต่อที่ผมขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ